สวัสดีจ้า พบกับผมกร เรืองแสงนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาทำคลิปวิดีโอ MV นะครับ สั้นๆนะ ก็จะเป็นการอัดด้วยมือถือ Samsung Galaxy A ห้าสอง s ห้า จี นั่นเองนะครับ ที่ผมเพิ่งได้ใช้งานมายังไม่ถึงเดือนนะครับ วันนี้ผมก็พาน้องเปียมาด้วยนะครับ ก็คือแฟนผมเอง ผมก็จะมาทำ MV สั้นๆ เกี่ยวกับแฟนผมนะครับ เป็นเอ่อ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สาวๆ น่าจะชอบนะครับ กับการมี MV เป็นของตัวเองนะครับ <laughs> ผมก็จะทำสั้นๆนะ ลองมารับชมกันดีกว่านะครับ ว่าการถ่ายด้วย Samsung A ห้าสอง s ห้า จี นะครับ มันจะสามารถทำ MV ออกมาได้ดีแค่ไหนนะครับ ก็ลองลองดูก็แล้วกันนะ มาดูกันเลยนะครับ
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it more than I could bear. Giving up is all that I can. Surrender to you. Take me in your arms and hold me. With your love, find my rest and I can see you lead me. You, you make me hope again. Your love is all I ever need. Never knew this love can make my heart beat. You, you hold my world again. Your love is all I ever need. No one else will fill my heart like you do.
และทั้งหมดนี้ที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ ก็คือการถ่ายทำด้วยมือถือ Samsung Galaxy A ห้าสอง s ห้า จี นะครับ นี่ อันนี้ก็คือกล้องหน้าของเขานะครับ ที่ผมอัดอยู่นี้นะ มันเป็นยังไงบ้างนะครับ ความละเอียดความคมชัด และก็คุณภาพของวิดีโอเนี่ยมันเป็นยังไง <laughs> มันเป็นยังไงบ้างก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะครับ และนี่คือนางแบบของเรารู้สึกยังไงบ้างครับสำหรับมือถือรุ่นนี้
มือถือรุ่นนี้เป็นมือถือที่ค่อนข้างที่จะโอเคสำหรับสาวที่ชอบถ่ายรูปเซลฟี่วิดีโอหรือแม้กระทั่งสาย vlog เหมาะสมมาก เชียร์เลยเชียร์เลยรุ่นนี้ ถ้าไม่ได้มาสัมผัสนี่คือจะไม่พูดเลย ขนาดใช้ เอส อี นะ ยังไม่เชียร์เลย <laughs>
ก็รุ่นนี้นะครับก็เต็มไปด้วยประสิทธิภาพการถ่ายวิดีโอภาพนิ่งที่โอเคนะครับ ไม่ถึงกับขั้นเทพอะไรนะครับ แต่ก็เป็นมือถือที่มีคุณภาพอีกรุ่นหนึ่ง และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปวิดีโอนี้นะครับ ลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้แล้วเจอกันใหม่กับคลิปต่อไปนะ วันนี้จ้าบ๊ายบาย กิ้วกิ้ว
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it more than I could bear. Giving up is all that I can. Surrender to you. Take me in your arms and hold me. With your love, find my rest and I can see you lead me.